ตำนานเรื่องเล่า พุทธาอาคม แห่งยันพญาช้างเอราวัณ หลวงพ่อถิร ปัญญาปโชโต วัดพิหารแดง จังหวัดสุพรรณบุรี อาจารย์ผู้ประสิทธิ์วิชาเสือฝายสุพรรณบุรี ชุมโจรเชิดดำ เสียงกลองเพลดังคลอเบาๆจากวัดพิหารแดง กลางท้องทุ่งสุพรรณบุรี ลมพัดกลิ่นดินหลังฝนโชยมาแต่จมูก คล้าย ย้ำเตือนว่าที่นี่ไม่ใช่วัดธรรมดา หากแต่เป็นสถานที่ที่ พุทธาอาคมอันแรงกล้า เคยเรืองรองเหนือผืนแผ่นดินนี้ เพราะครั้งหนึ่ง เคยมีพระเกจิผู้เล่นลับรูปหนึ่ง นามว่าหลวงพ่อถิร ปัญญาปโชโต ผู้สืบสายเวทโบราณแห่งพญาช้างเอราวัณ เอราวัณ ตำนานช้างเทพแห่งอาคม วาโทโนอะมะมะวา วาทวาดหิมพานต์ท่องคาถาเดียว หยุดได้ทุกอย่าง สร้างความพินาศมหาศาล หลวงพ่อถิรท่านเป็นพระผู้ถือธุดงควัตรเคร่งครัด ดำรงศีลภาวนาในป่าใหญ่ตั้งแต่หนุ่ม ระหว่างธุดงค์ในป่าตะวันตก ว่ากันว่าท่านได้พบรอยเท้าช้างขนาดมหึมา แต่กลับไม่ปรากฏร่างของช้างแม้แต่น้อย คืนหนึ่งในสมาธิท่านปรากฏนิมิตเห็น ช้างเผือกสามเสียนงาเป็นเพชรประกายแสง มีเทวดามากมายรายล้อมถวายบังคม เทวดาในนิมิตกล่าวว่า เราคือพญาเอราวัณผู้รับใช้พระอินทร์ เราจะมอบมนตราแห่งอำนาจและการคุ้มครองแด่ผู้มีศีลอันมั่นคง ตั้งแต่นั้นหลวงพ่อถิรจึงได้พุทธาอาคมแห่งพญาช้างเอราวัณ อันเป็นคาถาและยันที่ไม่มีใครลอกเลียนได้ ยันพญาช้างเอราวัณ ยันนี้ท่านเขียนด้วยเหล็กน้ำพีผสมผงศักดิ์สิทธิ์เจ็ดป่า ลายเส้นคล้ายช้างสามเสียน เหยียบราหู มีอักขระพระคาถานะโมพุทธายะวนรอบ ว่ากันว่าเมื่อเสกครบเก้าจบ จะมีเสียงช้างร้องอยู่ในหูผู้ถือครอง และถ้าใช้ถูกทาง สามารถกันภัย อำนาจไม่ตกต่ำ แต่ถ้าใช้ในทางผิด ช้างจะหันมาทำลายผู้ถือเอง หลวงพ่อถิรมักเตือนศิษย์เสมอว่า วิชานี้ไม่ใช่เพื่ออวดฤทธิ์ แต่เพื่อคุ้มครองผู้เดินทางในทางธรรม เสือฝายกับครูแห่งชีวิต หนึ่งในศิษย์เอกของหลวงพ่อถิน คือเสือฝาย อดีตโจรผู้เคยลั่นไกปล้นจนทั่วลุ่มน้ำท่าจีนต้องสั่นสะเทือน วันหนึ่งเสือฝายถูกจับและนำตัวมาขอขมาที่วัด หลวงพ่อถินมิได้ดุด่า ท่านเพียงมองหน้าแล้วกล่าวว่า กรรมมันแรงแต่ใจยังเปลี่ยนได้ ถ้าเจ้าหันมาพึ่งธรรม อาตมาจะให้ยันช้างเอราวัณคุ้มเจ้า เสือฝายรับคำและขอบวชอยู่กับท่านถึงสามพรรษา ได้เรียนทั้งคาถาเมตตามหานิยม และอาคมคงกระพัน ต่อมาภายหลังเมื่อสึกออกไป เขามิได้กลับไปเป็นโจรอีก แต่กลับกลายเป็นมือปราบเสือฝาย ผู้ตามจับโจรในภาคกลางจนสิ้นชื่อ โดยกล่าวเสมอว่า อิทธิฤทธิ์ใดไม่สู้ฤทธิ์ครู ครูหลวงพ่อถินนั่นแหละคุ้มค่า อภินิหารแห่งยันเอราวัณ มีเรื่องเล่าว่า ครั้งหนึ่งเสือฝายถูกลอบยิงในงานวัด ลูกปืนเจ็ดนัดพุ่งเข้าเต็มอก แต่กลับกระเด้งตกพื้นเหมือนกระทบหิน ทุกคนต่างตกตะลึง เขาเพียงยกมือขึ้นไหว้ทิศเหนือ แล้วกล่าวเบาๆว่า ข้าขอกราบพญาเอราวัณ ครูถินคุ้มค่าเถิด เสียงช้างร้องดังก้องอยู่ในอากาศชั่วขณะ ผู้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างร่ำลือว่า ยันพญาช้างเอราวัณได้ออกฤทธิ์จริง ปัจฉิมธรรมของหลวงพ่อถิน ก่อนละสังขารท่านกล่าวกับศิษย์ไว้ว่า อาคมใดจะศักดิ์สิทธิ์ต้องมีศีลเป็นราก หากขาดศีลต่อให้มีช้างเอราวัณพันเศียร ก็ไม่อาจคุ้มคนพาลได้ บทสรุปแห่งตำนาน วัดพิหารแดง จังหวัดสุพรรณบุรี ยังคงมีรอยยันพญาช้างเอราวัณจารึกบนหินหน้ากุฏิเก่าของหลวงพ่อถิน ว่ากันว่าคืนวันเพ็ญ หากผู้มีบุญตั้งใจจุดธูปบูชา จะได้ยินเสียงช้างเผือกร้องเบาๆ จากลานวัด เป็นสัญญาณว่าท่านยังคงเฝ้ามองลูกศิษย์และผู้ศรัทธาอยู่เสมอ พุทธาอาคมแท้ไม่อยู่ที่ลายยันต์ แต่อยู่ที่ใจผู้ถือครอง